สวัสดีค่ะ ทิปชวนกินชวนเที่ยวค่ะ วันนี้ชวนครอบครัวนะคะ มาทำเมนูสุขภาพกันค่ะสำหรับคนที่ต้องการลดความอ้วนนะคะ ก็เป็นเมนูสุกี้ทะเลค่ะ ค่ะเราก็มาดูส่วนประกอบกันเลย ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งเด็ดนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ วุ้นเส้นค่ะ อันนี้จะเป็นวุ้นเส้นแบบแห้งนะคะ ต้องเอามาแช่น้ำก่อนให้นิ่มนะคะ แล้วก็ตัด นี้น้ำจิ้มสุกี้ค่ะสำหรับผัด แล้วก็จะมีอันนี้ลูกชิ้นเขาเรียกลูกชิ้นปลาไส้ไข่ปลานะคะ ข้างในจะเป็น ข้างนอกจะเป็นเนื้อลูกชิ้นปลาค่ะ ส่วนข้างในเขาก็จะเป็นไส้ไข่ปลา ไข่ปลาเล็กๆอะค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ กุ้งสดโตๆเนื้อปลา เนื้อหอยนิวซีแลนด์ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปทำกันเลยค่ะ สุกี้ทะเล เมนูลดความอ้วนค่ะ ทำกันแบบง่ายๆเลยนะคะ อ้อยังขาดไข่ไก่ค่ะ ก็จะมีไข่ไก่อีกหนึ่งลูกนะคะ โอเคค่ะ ไปทำกันค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนนะคะ ไม่ต้องร้อนมากนะคะ นี่ไข่ไก่ไปมาแล้วค่ะหนึ่งลูก ใส่กุ้งลงไปเลย เนื้อปลาค่ะ หอยไว้ใส่ทีหลังนะคะ หอยกับลูกชิ้นเพราะว่าเขาสุกเรียบร้อยแล้ว ผัดพอสุกนิดหน่อยก็พอค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาผัดกับผักอีก ใส่หอยลงไปเลย เติมน้ำนิดหน่อยเราจะทำสุกี้แห้งนะคะ ใส่ลูกชิ้นปลาค่ะ เห็นไหมคะ ไข่ปลา พอดีนำไปเวฟในไมโครเวฟแล้วก็ไข่ ลูกชิ้นเขาแตกเป็นไข่ปลา ใส่น้ำลงไปด้วย ใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้นเราอาจจะใช้เวลานานนิดนึงเพราะว่าวุ้นเส้นของเราเป็นวุ้นเส้นแห้ง ไม่ใช่วุ้นเส้นสด สีเหลืองๆนี่น้ำไข่ปลานะคะ จริงๆเราก็ทำกันแบบง่ายๆทำทานเองที่บ้านได้ นอกจากผักบุ้งก็ใส่ผักกาดขาวได้นะ ขึ้นช่ายแต่พอดีวันนี้มีแต่ผักบุ้ง คนแรงมากก็ไม่ได้เนื้อปลาจะแตก เสร็จแล้วก็ใส่ผักบุ้ง ทีนี้เราก็ผัดผักบุ้งให้สุกเดี๋ยวเราค่อยราดน้ำสุกี้กับไข่ลงไป เริ่มหอมแล้วค่ะผักบุ้งก็เริ่มจะสุกแล้ว รอให้ผักบุ้งนิ่มอีกนิดนึง เป็นเมนูสุกี้แห้งทะเลนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการใส่ไข่ เสร็จแล้วสุดท้ายด้วยการราดน้ำสุกี้ เราก็จะมีน้ำสุกี้จิ้มต่างหากนะคะ ผัดให้เข้ากัน ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดไฟได้ เมนูสุกี้แห้งทะเลนะคะ ใส่จานค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูสุกี้แห้งทะเลค่ะ นี่ค่ะ เราก็ทานกับน้ำจิ้มแยกนะคะ น้ำจิ้มของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เราเพียงแต่มาเพิ่มกระเทียม เพิ่มพริก ถ้าคุณชอบเปรี้ยวก็เพิ่มมะนาวไปค่ะ นี่กุ้งตัวใหญ่ๆ หอยนิวซีแลนด์ค่ะ ตัวใหญ่ๆ แล้วก็ลูกชิ้นปลาไส้ไข่กุ้ง ลูกชิ้นปลาแบบนี้หาซื้อได้ที่แมคโครนะคะ ตามตลาดยังไม่เห็นมีขายนะคะ ลูกชิ้นปลาไส้ไข่กุ้ง แต่มีแมคโครมีขายร้อย ไม่จำไม่ได้ว่าร้อยเท่าไหร่อะค่ะ ถุงหนึ่งก็ได้หลายลูกอยู่ เอามาทำแกงจืดได้ เพราะว่าข้างนอกตัวเนื้อนอกเขาเป็นลูกชิ้นปลา โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สุกี้ทะเลค่ะ